เทรนท์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวาคนใหม่ของเรอัลมาดริดมีลุ้นได้ลงสนามเป็น สิบเอ็ด คนแรกในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะกลับไปเยือนต้นสังกัดเก่าอย่างลิเวอร์พูลในวันอังคารหน้า หลังดานี่กาบาคานต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวเข่า ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีกลับมามีชื่อในทีมมาดริดอีกครั้งในเกมเอลกลาซิโกที่เปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนา สองประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังจากมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาหลังและต้องพักรักษาตัวตั้งแต่กลางเดือนกันยายน ในซีซั่นนี้อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เพิ่งได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้มาดริดไปเพียง สี่ เกมเท่านั้น หลังย้ายมาจากลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว สิบ ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ ซึ่งการตกเป็นตัวสำรองก็ทำให้เจ้าตัวหลุดจากทีมชาติอังกฤษในช่วงพักเบรกทีมชาติหนล่าสุดด้วย อย่างไรก็ตาม จากอาการบาดเจ็บของกาบาคาน ก็มีโอกาสสูงที่ชาบีอลอนโซกุนซือมาดริดจะส่งอเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ลงสนามเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูลทีมที่เขาเคยค้าแข้งมายาวนานถึง ยี่สิบ ปี ขอบคุณภาพจาก เฟซบุ๊ก เรอัลมาดริด ซี เอฟ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN